นี่เป็นแก้วมังกรนะคะ ที่อยู่หลังบ้านนะคะ ที่ปลูกไว้นะคะ ติดลูกแล้วนะคะ พอดีไปฉีดวัคซีนมาก็อยากกินของหวานๆนะ เดี๋ยวว่าจะมาเด็ดเอาแก้วมังกรนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ จะกินนะคะ ไม่รู้เขาเก็บกันยังไงวัดคิดว่าเด็ดเอาอย่างนี้ก็ได้จะได้นะ เอาวางไว้ไหนก่อน แป๊บนึงหาที่วางแบบ ลูกนะคะ ไม่รู้ว่าเป็นสีอะไรนะข้างใน นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม ปลูกเองค่ะ นี่ยังเหลืออีก2ลูกเลยค่ะ ปลูกในกระถางนะก็ได้กินนะ นี่อยู่หลังบ้านนะคะ ได้ยินไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชิมกันดูว่ามันข้างในมันสีอะไรนะ ลองมาปาดดูนะคะ ว่าข้างในมันเป็นสีอะไรนะคะ แล้วก็ลองชิมดูนะคะ ว่ารสชาติมันเป็นไง โอ้ ข้างในเป็นสีแดงนะคะเพื่อนๆ นี่สุกแล้ว ลองกินลูกหนึ่งก่อนนะคะ มันก็น่าจะสีเดียวกันเนาะ ค่อนข้างจะ เปรี้ยวๆอยู่ สุกยังก็ไม่รู้ ก็ดูไม่เป็นเหมือนกันนะคะ คิดว่าสีมันแดงแล้วมันน่าจะสุกแล้วนะคะเพื่อนๆ คิดว่านะ ว่ามันเป็นเปลือกมันสีแดงเนาะ น่าจะสุกแล้วแหละ แทน สุกแล้วค่ะเพื่อนๆ มาชิมกันข้างในว่ารสชาติจะเป็นไงเนาะ เอาช้อนมานะคะ ชิมกัน ปลูกเองนะคะไร้สารพิษ หวานหวานเปรี้ยวๆ วิตามินซีค่ะเพื่อนๆ อร่อยค่ะ อร่อย ปลูกเอง เนื้อแน่นมาก เพื่อนๆ อร่อยค่ะ เนื้อแน่น หวานหวาน ไม่ได้ขายตอนที่ว่าเขาออกดอกนะคะ ว่าตอนนั้นทำทีหนึ่งแล้วมันไม่สำเร็จนะคะ แก้วมังกรจะออกดอกตอนคืนเนาะเพื่อนๆ ปลูกไม่ยากนะ แต่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน ถ้าเราปลูกในกระถางเราจะควบคุมดินได้ดีนะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยหวานมาก น่าจะเอาไว้สัก ประมาณสัก 2-3 วันนะคะ ยังมีรสชาติเปรี้ยวๆอยู่นะคะ ไม่หวานเท่าไหร่ ให้เขาเหี่ยวๆหน่อยนะคะ หล่นนะแบบ อร่อยอยู่ เนี่ยค่ะเพื่อน แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชมคลิปกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็มากินแก้วมังกรโชนนะคะ อิ่มแล้วนะคะ เพราะว่ากินไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้กินข้าวเยอะแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ